ในส่วนของจันทร์ที่ผสมไม่ติดนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะปล่อย ทิ้งไว้ลักษณะนี้นะครับว่า เขาจะเริ่มสุก อายุกี่เดือนนะครับ หลังจากที่ผสมเกสร
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกัน เช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาอัปเดตต้น อินทผลัมพันธุ์ อเมริอาหารเพาะเลี้ยงและเยื่อนะครับต้นนี้นะครับท่านผู้ชม อายุ 2 ปีกับ 2 เดือนนะครับ ก็ ลงปลูกนะครับวันที่ 20 มิถุนายน 63 นะครับ ในปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ออกมา 2 จันทร์นะครับอีกจันทร์ ผสมติดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ร่วงหมดทุกลูกนะครับ แต่ว่าอีกจันทร์หนึ่งนะครับ ผสมไม่ติดนะครับ ผมก็เหลือไว้ 3 เส้น นะครับท่านผู้ชม ครับ ลักษณะลูกนะครับผสมไม่ติดนะครับท่านผู้ชม ผมก็ เลยเหลือไว้ทดลองว่า ลูกที่ผสมไม่ติดจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ล่วงเลยมา 6 เดือนกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ผสมเกสรนะครับ ลูกที่ ในจันทร์ที่ผสมไม่ติดนะครับติดลูก ลักษณะเป็นสามแฉกนะครับ ก็มาจนถึงวันนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่ 30 สิงหาคม 2565 นะครับ ก็ยังไม่มี ลูกสุกสักลูกนะครับ ทั้งสีผิวแล้วก็ลักษณะลูกนะครับ ก็เป็นมาแบบนี้ตั้งแต่ 4 เดือนกว่าๆนะครับ จันทร์ที่ผสมไม่ติดนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะปล่อย ทิ้งไว้ลักษณะนี้นะครับว่า เขาจะเริ่มสุก อายุกี่เดือนนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมดูนะครับว่า จันทร์ที่ผสมไม่ติด เมื่อปล่อยทิ้งไว้ ให้สุกนะครับว่าจะใช้ระยะเวลา กี่เดือนนะครับ ที่ลูกจะสุกนะครับ
จะแตกต่างจาก ผลนะครับที่ผสมติด นะครับว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับท่านผู้ชม สำหรับอินทผลัมต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์ อำเอ็ดทหารเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับ ในปีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ออก หน่อมาเยอะทีเดียวนะครับแต่ละหน่อ ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าต้นปีหน้านะครับ เขาจะแทงจันทร์ออกมาหรือไม่นะครับ ในเมื่อหน่อเขาเยอะนะครับ ต้นแม่ก็จะ นำสารอาหารนะครับไปเลี้ยงหน่อ ในส่วนหนึ่งนะครับ ในต้นปีหน้านะครับท่านผู้ชมก็ ดูว่าจะออกหน่อมา เยอะไหมนะครับ สำหรับต้นที่ออกหน่อเยอะนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของ ผลอินทผลัม นะครับสำหรับจันทร์ที่ผสมไม่ติดนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อีก ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่าลูกเขาจะสุก ใช้เวลากี่เดือนนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ